างมือด้วยนะ
วางมือขาดนะลูกมันกัด
อ่ะ
ไม่มันไม่ได้กัดเนี่ยเนี่ย
นี้เราอยู่กันที่ พรีโมนะครับ เขาใหญ่นะพรีโม Piazza นะครับ ดูน้องกำลังเกาขนเลย เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ อยู่ท่ามกลางภูเขานะ
แต่ไม่กล้าจับ
จะมีแกะนะนี่ขนมันนุ่มมากเลยนะ นี่
กลัวเขากัดอ่ะ
นี่ ขนนุ่มมากเลยนะ
เขากัดอ่ะ
ขนนุ่มอ่ะเหมือนพลาสติกอ่ะ
โอ๊ยทำไมมัน
เหมือน เหมือน เหมือนอะไรนะ เหมือนใยสังเคราะห์เลย
ทำไมน้องไม่มีเขาอ่ะ
เอาตัวเล็กอยู่ ถ้าตัวเขาจะอยู่ข้างบนไง แล้วก็มีลา ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ แต่ว่าอากาศมันดี น่ารัก ขนมันนุ่มมาก อากาศดี มีลานี่ลาลายวัว แล้วก็ ลา เฮ้ย อันนั้นมันวัวหรือเปล่า วัวหรือลาตัวนู้นอ่ะ
หมาแคะ
อันนั้นเป็นม้าแคระ แล้วก็ในในในห้องนั้นจะเป็นอัลปาก้าเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูภูเขาสวยมากเลย
พอเริ่มหิวข้าวแล้วอ่ะ
ทามจะไปกินอะไรหรอ หิวข้าวแล้วเหรอเพิ่งกินมาเมื่อกี้เองนะ <laughs> ท่ามกลางภูเขาเลยนะ เดี๋ยวพ่อไปดูอัลปาก้าอีกรอบหนึ่งนะ พื้นหญ้า
อ๋อ ทำไมขนน้องนุ่มเหมือนอันนี้จังอะ
ใช่ มันนุ่มเหมือน เหมือนใยที่เป็น
เหมือนผ้าขนหนูบ้านเราอะ
เออ มันเหมือนใยอะไรนุ่มๆอ่ะ ที่เหมือนโฟมอ่ะ
ผ้าเหมือนผ้าขนหนูบ้านเรา
เดี๋ยวพ่อพาไปดูฝั่งนู้นยังไม่ได้ไป แต่ว่าสัตว์มีแค่นี้แหละ แต่ว่า
เราจะบอกว่าฝั่งนั้นมีปลา
เดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้น้องๆน้องดูก่อน นู่น มาทางนู้น ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่ามันมีอะไร นี่มาดูก่อน เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่าย อันนี้เราเดินกลับมากันนะ อันนี้อัลปาก้านะ โอ้ ดูเดี๋ยวขาเนาะ ขายาวมากเลย มีตัวสีน้ำตาลด้วย อืม หญ้าแห้งแล้วก็หญ้าสดกินได้ มีลายวัวข้างในก็เป็นแกะ แกะที่มีเขาแล้วนะ ตัวนู้นน่าจะโดนตัดขนนะ โอเค ไป เราไปดูฝั่งนู้นกัน ให้แม่เล่นก่อน เพราะว่าแม่ร้อน ต้นอะไรนี่สวยจัง เฮ้ยเราตกไม้นะ
ถ้าเริ่มหิวน้ำแล้วอะ
จัดให้ครับ เดี๋ยวพาไปกินเลยครับ เพราะว่าเขามีที่ให้กินอยู่ครับ
ว่าแต่พาควร
เดินพาพ่อเดินทัวร์ก่อนที่ให้น้องๆดูเผื่อเขาอยากมาเที่ยวกัน ไอ้เราอยู่ที่เขาใหญ่ใช่ไหม
แล้วเจออะไรมันขนาดไหน
อืม อันนี้เป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้นะแล้วมีสัตว์ที่ธรรมชาติด้วยนะ สัตว์ธรรมชาติอ่ะ
เหนื่อยละ
ไอ้เราจอดรถอยู่ด้านหน้าแล้วเราเดินเข้ามาด้านในเขาจะมีที่ล้อม โอ้ มีแค่นี้ ดอกไม้สวยๆ ไป เราไปดูว่ามีอะไร